หลายๆคนอยากระลึกชาติได้ที่จริงแล้วทำได้ไม่ยากนะลูกเจริญระดับแค่ปฐมฌานทุติยฌานแล้วจับแสงสว่างศูนย์กลางกาย แค่ระดับทุติยฌานเองนะลูกนะแต่ชาติอย่างนั้นนะก็ยังไม่เที่ยงเพราะเราเดินทางข้ามภพข้ามชาติข้ามกาลเวลามายาวนานเนี่ยเขาเรียกว่าบางคนก็ไปเจอชาตินั้นชาตินี้เพราะเราเกิดมาเนี่ยไม่ใช่แค่ชาติเดียว สังสารวัฏที่ยาวไกลเนี่ยมันเยอะมากนะที่เราเกิดเราเกิดมามากชาติคนจนที่สุดเราก็เป็นมาแล้วคนรวยสูงสุดครอบครองจักรวาลนี้เราก็เป็นมาแล้วละเหลือปัจจุบันซึ่งถ้าเราระลึกได้เอาแค่ชาตินี้นะลูกนะทุกครั้งที่เราเศร้าหมอง เราก็ไปอบายภูมิแล้ว ทุกครั้งที่เราร้อนรุ่มเราก็ไปนรกแล้ว ทุกครั้งที่เราหมกมุ่นกับความคิดที่เราออกจากมันไม่ได้เราก็จมบาดาลแล้วถ้าเราระลึกง่ายๆอย่างนี้เราเพียรสลัดแม่ว่ามันจะใช้ได้จริงๆตามที่พระองค์ตรัสอดีตที่ล่วงเลยไปแล้วเนี่ยมันก็แก้ไม่ได้ อนาคตมาไม่ถึงเราทำปัจจุบันสิ่งไรที่กระทบเนี่ยมันเป็นผลแต่การกระทำของเราเดี๋ยวนี้เราสามารถตัดภพตัดชาติได้ในปัจจุบันเอาอย่างนี้แม่ว่าง่ายกว่านะแล้วสั้นกว่าด้วยแล้วลูกสามารถสร้างชาติของอริยะได้ด้วยตัวของลูกเองเลยนะคะ